ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีเมถุนช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดชาวราศีเมถุนนะคะช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือการเริ่มต้นหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะหรือในสภาพแวดล้อมใหม่ๆด้วยนะคะและอีกด้านหนึ่งที่ดีก็คือคุณยังมีผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณดีมากเลยนะคะแล้วแถมยังมีเพื่อนฝูงที่ดีนะคะคอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีแก่คุณนะคะส่วนในด้านของเรื่องการเงินการทองนะคะคุณก็ยังมีเงินเข้ามานะคะยังมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเข้ามาได้นะคะแต่ว่ารายจ่ายก็จะเยอะหน่อยนะคะอาจจะหมดไปเพราะเกี่ยวกับเรื่องการ ซ่อมรถหรือเกี่ยวกับเรื่องการต้องซื้อรถก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็วางแผนเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะส่วนท่านใดที่มีลูกนะคะช่วงนี้ลูกของคุณจะต้องใช้เงินใช้ทองเยอะหน่อยนะคะหรือว่าทำให้คุณต้องรู้สึกเป็นห่วงนะคะอาจจะหนักอาจจะหนักอกหนักใจหน่อยนะคะหรือลูกของคุณอาจจะไม่ค่อยสบายหรือทำให้คุณรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนะคะเขาอาจจะใช้เงินเยอะหน่อยนะคะในช่วงนี้ในด้านของความรักนะคะท่านใดที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วก็ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ดีต่อกันนะคะยังให้ความช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันดีอยู่นะคะแต่ท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักที่มีเข้ามานะคะมันอาจจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือโอกาสเป็นโสดไปก่อนดีกว่านะส่วนในด้านสุขภาพนะคะก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพวกนิ่วอะไรพวกนี้นะคะก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะหรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการไปทำศัลยกรรมเสริมสวยอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะที่เหมาะนะคะที่จะทำในด้านของการเงินการทองนะคะช่วงนี้คุณจะมีรายจ่ายเยอะมากพอสมควรนะคะแต่คุณก็ยังมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเข้ามาได้อยู่นะคะ ในวันที่หนึ่งนะคะการงานของคุณก็จะมีความเร่งรีบหน่อยนะคะแล้วก็การติดต่อประสานงานอาจจะค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะส่วนในวันที่สองที่สามนะคะวันนี้ก็จะมีความสำเร็จดีมากเลยนะคะทุกอย่างก็จะราบรื่นดีแล้วก็ได้รับข่าวดีๆมีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยนะคะส่วนในวันที่สี่ที่ห้านะคะช่วงของวันนั้นนะการงานของคุณอาจจะมีความติดขัดอยู่บ้างนะคะหรือคุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะวันนั้นนะอาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะอาจจะมีเรื่องที่จุกจิกกวนใจคุณอยู่นะคะส่วนท่านใดที่มีลูกนะคะวันนั้นนะลูกของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนะคะส่วนท่านใดที่มีลูกน้องบริวารนะคะลูกน้องบริวารอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะในช่วงของวันนั้นนะส่วนในวันที่หกที่เจ็ดนะคะในช่วงของวันนั้นนะท่านใดที่ต้องเดินทางนะคะก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะอย่าไปเร่งรีบมากจนเกินไปนะคะหรืออาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเข้ามาอยู่บ้างนะคะท่านใดที่ทำการงานนะคะวันนั้นอาจจะติดขัดอยู่บ้างนะส่วนในวันที่แปดที่เก้านะคะก็นับว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะเป็นช่วงเวลาที่ปัญหาทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายออกไปนะคะคุณทำอะไรก็จะราบรื่นดีประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะคะในช่วงของวันนั้น หรือการติดต่อการงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือการตัดสินใจอะไรก็จะตัดสินใจออกมาได้ดีนะคะ ไม่ค่อยมีผิดพลาดอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนในวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ในช่วงของวันนั้นนะ คุณจะมีเรื่องงานที่ต้องเคลียร์ให้จบให้สิ้นนะคะ หรืองานที่เราคิดว่ามันจบแล้วนะคะ เราอาจจะต้องกลับมานั่งแก้ไขใหม่นะ หรือบางท่านอาจจะต้องตามงานหน่อยนะคะ ในช่วงของวันนั้นนะ อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ส่วนในวันที่ สิบสอง สิบสาม นะคะ ช่วงนั้นก็อาจจะมีความเร่งรีบอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือบางท่านก็มีเรื่องที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจในเรื่องของลูกหลานนะคะ หรือท่านใดที่มีลูกน้องบริวารนะคะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดใจ หรือทำให้คุณรู้สึกเสียหายหรือไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงของวันนั้นนะคะ ยังไงก็ตั้งสติค่อยๆจัดการนะคะ ค่อยวางแผนกันไปนะคะ ส่วนในด้านของสุขภาพก็ด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนในวันที่ สิบห้า นะคะ วันนั้นก็อาจจะมีความยุ่งหน่อยนะคะ ที่พูดมาเป็นภาพรวมที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับชาวราศีเมถุนนะคะ คนเราก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะคะ หรือเกิดวันที่ต่างกัน เกิดปีที่ต่างกันด้วยวัยและก็อายุด้วยนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อม หรือบุญภาวาสนาส่งไม่เหมือนกันนะคะ อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นี้ก็มีความโชคดีนะคะ ก็มีผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนดีอยู่นะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ดีนะคะ แล้วก็เพื่อนฝูงนะคะ พี่น้องให้ความช่วยเหลือกันดีนะคะ แต่ว่าเรื่องการใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนในด้านของสุขภาพก็ดูแลตัวเองด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องมดลูกนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์ต่างๆนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ก็แต่ว่าโดยส่วนมากก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านของการงานนะคะ แล้วก็การที่มีหน้าที่ใหม่ๆในความรับผิดชอบใหม่ๆก็ดีด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีนะ ส่วนท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนนี้ก็มีความโชคดีนะคะ ก็จะมีรายได้มีเงินเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีรายจ่ายเยอะ แต่ว่าคุณก็ยังโชคดีที่ยังมีเงินเข้ามานะ ก็ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ยังดีอยู่นะคะ เข้ามาเยอะแล้วก็จ่ายเยอะด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่เกิดวันอังคารนะคะ ช่วงนี้เรื่องการงานของคุณนะคะ ก็อาจจะต้องเอ่อเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องมีความดิ้นรนหน่อยนะ พยายามนะคะ แล้วก็ไฟหน้าดูเลยนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย หรือการเดินทางก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ ระวังในด้านของความขัดแย้งด้วยนะคะ อย่าไปขัดแย้งกับใครนะ การติดต่อประสานงานกับใครเนี่ย เราก็ ค่อยๆพูดจากันนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะส่วนท่านที่เกิดวันพุธนะคะคนนี้ก็มีความโชคดีนะคะมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากเลยนะคะการเจรจาต่อรองเรื่องต่างๆก็ประสบความสำเร็จหรือท่านใดที่ทำการค้านะคะก็จะค้าขายดีมากๆด้วยนะคะค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะส่วนท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนนี้ก็จะมีคู่ครองดีนะคะให้การส่งเสริมสนับสนุนดีมากเลยนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมดีด้วยนะคะคนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะคะส่วนท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะคนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเรื่องการเงินการทองนะคะใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังนะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของลูกนะคะท่านใดที่มีลูกด้วยนะคะช่วงนี้ลูกของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือท่านใดที่มีน้องก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจด้วยนะยังไงก็วางแผนชีวิตกันดีๆหน่อยนะคะส่วนท่านใดที่มีความรักนะคะช่วงนี้ก็ดูกันก่อนนะเรื่องความรักบางทีความรักของคุณมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็ได้นะก็ดูแลตัวเองนะคะก็เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความรักเกี่ยวกับเรื่องลูกนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะนี่คือเน้นเลยนะก็ วางแผนดีๆหน่อยนะคะในเรื่องของลูกนะคะ ว่าจะใช้จ่ายอะไรยังไงนะคะเรื่องความรักก็อย่าไปทุ่มเทมันมากนะคะต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะคนนี้ก็ยังมีความโชคดีในด้านของเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะหรือเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ฐานะนะคะคุณก็ยังมีโอกาสที่ยังมีเงินมีทองเข้ามานะคะยังหาเงินหาทองเข้ามาได้ดีอยู่นะคะไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าอาจจะมีความเครียดอยู่บ้างนะคะยังไงก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสมากนะคะก็แนวโน้มว่าดวงชะตายังดีอยู่นะคะต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะคนนี้ก็มีความโชคดีด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะก็จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นหน่อยนะแต่โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ